สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้พบบ่าวลำปางกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมก็จะพาไปที่จังหวัดชัยภูมิ ระทึกคาดขี้ยาทิ้งก้นบุหรี่ ไฟลุกลามเผาไร่อ้อย เกิดเป็นหิมะดำคลุมเต็มไปท้องฟ้านั่นเองครับ ก็มีรายงานจากชัยภูมิว่าเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 25 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมานั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจสภาอำเภอภูเขียวรับแจ้งจากประชาชนที่โทรมาแจ้ง 191 ว่ามีคนมือบอนลักลอบเผาไร่อ้อย จนทำให้เกิดไฟไหม้ลุกลามกระจายเป็นวงกว้าง ใกล้จะลามถึงบ้านเรือนประชาชนที่ท้ายหมู่บ้านน้อยโนนดินแดง ตำบลผักปัง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ จึงประสานงานรถดับเพลิง ดับไฟเทศบาลตำบลผักปัง 1 คันรีบมาเข้าพื้นที่นั่นเองครับ เมื่อไปถึงพบชาวบ้านได้ช่วยกันนำถังน้ำในบ่อหลังบ้าน หิ้วถังน้ำกิ่งไม้สดเท่าที่หาได้ มาช่วยกันดับไฟที่กำลังโหมลุกท่วมไร่อ้อยพื้นที่กว่า 100 ไร่ ก่อนที่จะลุกลามติดบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ติดกับไร่ และไฟลุกลามข้ามถนนไปติดกับไร่อ้อยอีกฝั่งถนน ซึ่งชาวบ้านที่กำลังตัดอ้อยบริเวณนั้นคาดว่าอาจเกิดจากคนมือบอนโยนก้นบุหรี่ลงข้างทางแล้วเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาลามเข้าไปยังไร่อ้อยเป็นบริเวณกว้าง จึงได้ช่วยกันตักน้ำในบ่อหลังบ้าน มาช่วยกันดับสกัดไฟไม่ให้ลุกลามเข้าไร่อ้อยของตัวเองนั่นเองครับ จากการเกิดไฟไหม้ไร่อ้อยเป็นบริเวณกว้างนับร้อยไร่ครั้งนี้ จะเห็นภาพเปลวเพลิงกำลังลุกไหม้ไร่อ้อยปลิวสูง เกิดเขม่าวควันไฟจากการเผาไร่อ้อย ปลิวไปไกลหลายกิโลเมตร และมีเศษเถ้าฝุ่นใบอ้อย หรือคล้ายมีฝุ่นหิมะดำลอยคละคลุ้งไปทั่วท้องฟ้า ตกลงมาสู่พื้นจำนวนมาก หวั่นจะเกิดฝุ่นมลพิษทางอากาศ ค่า PM 2.5 จะเพิ่มขึ้นและมีผลกระทบต่อสุขภาพตามมาอีก ชาวบ้านบอกว่าพื้นที่ไร่อ้อยถูกไฟไหม้ครั้งนี้อยู่ห่างจากตำบลภูเขียวเพียง 3 กิโลเมตร มีรถดับเพลิงที่เข้ามาช่วยเหลือดับไฟเพียงคันเดียว ชาวบ้านฝากบอกช่วงนี้เป็นฤดูตัดอ้อยส่งโรงงาน น่าจะเกิดไฟไหม้ไร่อ้อยอีกหลายครั้งกว่าจะหมดฤดูตัดอ้อย หากไฟไหม้ไร่อ้อยอยากให้มีรถดับเพลิงเข้ามาถึงที่เกิดไฟไหม้ให้เร็วและหลายคันมากกว่านี้ด้วย ด้วยความเสียหายครั้งนี้มีไร่อ้อยถูกไฟไหม้เสียหายประมาณ 100 ไร่นั่นเองครับ นี่ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผมเอามาเล่าให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับรู้รับทราบถึงปัญหาช่วงนี้ที่เป็นช่วงการเก็บเกี่ยวอ้อย ก็จะมีเพลิงเกิดขึ้นเสมอนั่นเองครับ สำหรับกับไร่อ้อยนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ